ได้แจมพ่อได้อยู่นำ
อ่า
พ่อได้ถ่าย YouTube เอายอไอแย่ไปจังซี่แล้ว
พ่อได้ปนพ่อได้แก้วไปพ่อได้ความสุข
พี่น้องครับ ผมไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งนะครับของ แม่นมนะครับ เพิ่นบอกว่าจั่งซี้นะครับ ไล่หนีก็บ่หนี นี่คือวงสุดท้ายแล้ว อายุก็หลายแล้วนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดแล้ว บ่คิดว่า สิไปอยู่วงอื่นแล้ว ยังไงไล่ก็บ่หนี ถึงสิให้เซาลำก็ตาม ก็สิอยู่คือเก่า ถึงสิบ่ให้ขึ้นเวทีก็ตามก็สิอยู่แบบมอๆแมะๆนี่ล่ะ สิดูแลปฏิบัติลูกเต้า พอได้ถ่าย YouTube พอได้เงินพอได้ป่นพอได้แจ่ว อยู่ดีแล้วอยู่ได้แล้ว รู้จักแล้ว มีแต่ผู้ดีนำบ่ว่าสิเป็นบอสโจ ย่าสุภาพ ซ้อนุช หรือไผหลายๆคนก็ตาม ทีมงานก็ดีซุคน โดยเฉพาะอีหล่ามาเติมพลังให้ ผมบ่รู้นะครับว่าคลิปนี้ มันเป็นคลิปเก่าหรือว่าคลิปใหม่ ที่เพิ่นเอามาลงนะครับ ถ้าเป็นคลิปเก่านะครับ นี่แหละครับมันก็ต้องคิดตั้งแต่ ก่อนน้องสิเข้ามานี่ ก่อนเฮาสิเว้าอิหยังนี่เฮาต้องจำให้ได้เด้ครับ บ่แม่นว่าเว้าพอแล้วๆเพราะว่าแฟนคลับ เอฟ ซี นี่ จำได้ซุคำพูดล่ะครับมันเป็นคลิปมันเป็นวิดีโอสามารถเอากลับมาได้นะครับ ว่าสิเป็นคนรักษาสัจจะบ่จั่งซี้นะครับ คนที่รักษาสัจจะนะครับ เฮ็ดจั่งใดมันก็สิเจริญรุ่งเรืองเนาะครับ เว้าไปจั่งใดคนก็เชื่อถือ มีแต่คนสิยกย่องสรรเสริญเนาะครับ แต่ว่าเว้าไปแล้วถ้าบ่เฮ็ดตาม นั่นล่ะครับผลกลับมาสะท้อนกลับมา มันก็ย่อมหลายเท่ากว่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนสิเว้าอิหยังออกไปนี่ต้องคิดให้ดีแล้วก็ต้องเฮ็ดให้ได้ ถ้าเฮ็ดบ่ได้นะครับ อย่างที่บอกล่ะครับ ถ้าเฮ็ดดีมันก็ดีแต่ถ้าเฮ็ดบ่ดี ก็ต้องยอมรับในผลมันที่สิเกิดขึ้น อย่างบอสโจนะครับเพิ่นก็เคยโพสต์ข้อความ ดีๆไว้หลายข้อความนะครับตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับบอสโจเนี่ยครับเป็นผู้บริหารนะครับ ที่คิดดี ตลอดมานะครับ อย่างข้อความนี้นะครับ อยู่ที่ทำงาน ที่มีงานให้ทำอย่างมั่นคง และก็การเงินที่มั่งคั่ง มีงานหล่อเลี้ยงชีพตลอด มีงานมีเงินเสถียรภาพ ที่หลายๆคนอยากมีตรงนี้ โอกาสมาแล้วก็ต้องคว้าไว้ กอดงานให้แน่น รักษางานให้ดี สร้างงาน ผลิตงานให้มีคุณภาพ อย่าเห็นงานเป็นของเล่น หรือคิดว่าสิทำอิหยังก็ทำ คิดสิไปไสก็ไป คิดสิมาก็มา ภาระหนี้สินค่าใช้จ่ายอย่างที่เห็น แล้วก็มองบ่เห็น มันเดินไปพร้อมๆกันกับเรา หรือพุ่งมาใส่ตัวเรา วันไหนมื้อไหนที่บ่มีงาน มื้อนั้นคุณสิรู้สึก เพราะฉะนั้นขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ต้องสู้กันไปตามวิถีของชีวิตของความเป็นคน ตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด กับลมหายใจที่บ่ยอมแพ้แก่โชคชะตา เจอครูดีให้เรียน เจอเพื่อนดีให้คบ พบสถานที่ทำงานที่ดี ก็ต้องกอดงานให้แน่น นี่แหละครับ ข้อความดีๆ บทความดีๆ ที่เพิ่นเคยเขียนไว้ก็มีนะครับ มันหลายบทความนะครับ แต่ว่าผมขอเอามาเว้าแค่ส่ำนี้ก็พอดอก คนที่อยู่ในคณะในวงก็น่าสิเคยได้ยินข้อความได้เห็นข้อความนี้นะครับ มันต้องไปคิดนะครับ ว่างานทุกมื้อนี่มันบ่แม่นหาง่าย แล้วก็ไปอยู่นำเพิ่นนะครับ บ่แม่นว่าผู้ใดสิได้เข้าไปง่ายๆเด้ครับ พี่น้องเบิ่งในเพิ่นคัดสรรนะครับ สั่วสิได้แต่ละคนเนี่ยครับ เข้าไปเป็นทีมงาน มันหลายเรื่องหลายราวเนาะครับเนาะ แต่ละหน้าที่มันก็บ่คือกัน แต่ว่าเมื่อคุณได้รับมอบหมายหน้าที่นั้นแล้ว มันก็ต้องเฮ็ดให้ดีที่สุดเด้ครับ บ่แม่นว่าเฮ็ดพอแล้วๆเด้ เพิ่นจ้างเด้ครับ บ่แม่นว่าไปเฮ็ดฟรีหรือเฮ็ดเอาบุญนะครับ อย่างที่ว่าล่ะครับ เมื่อคนไปอยู่จุดตรงนั้นแล้ว เมื่อมีแฟนคลับหรือว่า เอฟ ซี คนติดตามเข้ามาสิครับ มันมักสิเหลิงเนาะครับ เหมือนคนมีอำนาจล่ะครับ มักเหลิงอยู่ในอำนาจตัวเจ้าของ ว่าตัวเจ้าของดี ตัวเจ้าของเด่น ตัวเจ้าของดัง มักมองข้ามนะครับ ว่าง่ายๆคือกำพืชตัวเจ้าของว่ามาจากไสจังซี่ไหมครับ ที่จริงมันมาจากดินทั้งนั้นล่ะครับ เริ่มจากศูนย์นะครับ เริ่มจากพื้นๆนี่นะครับ บอกง่ายๆ แต่ว่าเฮาต้องรักษาสิ่งที่เฮามานะครับ เฮาต้องบ่ลืมว่าเฮามาจากไส แล้วก็มาประสบความสำเร็จมาอยู่จุดนี้ได้จั่งใดนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ใหญ่ๆมาแล้วนี่ครับ บ่ว่าสิเป็นทำงานอิหยังก็ตามนะครับ ส่วนมากสิตายเพราะเหลิงในตัวเจ้าของนะครับ ที่จริงอ่ะมันบ่เป็นตัวเจ้าของหรอกครับ มันก็มาจากสิ่งรอบข้างทั้งนั้นนะครับ ที่ซอยเฮา ที่จริงนะครับ สิ่งรอบข้างนั้นคือแม่เหล็กดึงดูดให้เฮานะครับ จนเฮาประสบความสำเร็จขนาดนี้แหละ เอาบอกง่ายๆโลด แต่ว่ามองบ่เห็นนะครับ ในสิ่งที่ผ่านมา กลับมองว่าตัวเจ้าของสร้างได้ด้วยตัวเจ้าของเอง ทางที่จริงนะครับ คิดผิดถนัดนะครับ ถ้าบ่มี บอกง่ายๆก็คือ เอฟ ซี นั่นแหละครับ แฟนคลับ บ่ซั้นสิเฮ็ดจั่งใดครับ สิอยู่จั่งใด อย่าคิดว่าตัวเจ้าของเฮ็ดได้ด้วยตัวเจ้าของเอง ตัวเจ้าของขนาดไหนครับ คือมองข้าม คือบ่เหลียวเบิ่งตัวเจ้าของแน่ครับ ว่าตัวเจ้าของไปอยู่ขมอแค่แม่นั่นได้จั่งใด ต้องสำนึกนะครับ สิ่งที่ตัวเองเคยประสบมาเป็นจั่งใดครับ บ่มีผู้ใดเบิ่ง บ่มีผู้ใดแยง แล้วก็ตอนนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ มาถึงจุดนี้ได้ ก็สมควรที่ต้องรักษาสิ่งนี้ไว้ให้ได้ ให้มันยาวนาน ผมบอกได้เลยนะครับ รับรองว่าสำบายกว่าไปดำนาจ้างแน่นอนครับ ยูทูบเบอร์ หรือว่าอาชีพไหนก็ตามนะครับ ดำนานี่เมื่อยนะครับ ถ้าบ่เคยดำนี่สิบ่รู้ดอกครับ ว่ามันขนาดไหน เบิดมือนะครับ ก้มๆเงยๆอยู่หั่นล่ะ ลองเบิ่งติครับ ผู้ใดว่าบ่เมื่อย นี่แหละครับ อาชีพหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินของแท้ จังแฟนคลับ จัง เอฟ ซี หลายท่านนะครับ ท่านก็คงสิเคยเฮ็ดนาคือกันล่ะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับ หรือว่าสิเป็นมาลัยน้ำใจที่ให้ศิลปินที่เฮาฮักเนี่ยครับ มันต้องให้ถึงมือนะครับ ให้ด้วยตัวเจ้าของเองนะครับ ฝากแฟนคลับหรือว่า เอฟ ซี นะครับ วันที่สิบห้านี่ครับ ผู้ใดว่างก็ไปเด้อครับ มื้อปิดงานเพิ่นมีอาหารฟรีเลี้ยงเฮาล่ะครับ หรือว่ามีของรางวัลสมนาคุณแจกนะครับ ผู้ใดที่ว่างนะครับ ไปเลยครับ ไปเป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณครับ